สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับ นี่ วันนี้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ ผมจะพาไปดูไพลนะครับ เป็นไพลป่านะครับ หรือว่าที่ทางเหนือนะครับ ทางบ้านผมนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าเปยนะครับ หรือว่าไพลนะครับ อันนี้จะเป็นไพลชนิดสีเหลืองนะครับ ทั้งหัวสีเหลืองๆนะครับ หัวจะสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปขุดถึงที่ครับ มาแล้ว มีสมุนมาด้วย ไอ้ดุย มานี่ มาช่วยขุดเหรอฮะ ช่วยขุดเหรอ ไปก่อนเร็ว นี่นะครับ นี่คือไพลนะครับ หรือว่าบ้านผมเรียกเปยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันลักษณะกันนะครับ มีดอกนะครับ อันนี้นี่คือดอกนะครับ ใหญ่ได้กว่านี้นะครับ ถ้าบานจะสีม่วงๆนะครับ ไพลมีหลายชนิดนะครับ อันนี้หน่ออ่อนนะครับ สรรพคุณมีเยอะครับ สรรพคุณระดับโลกจริงๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแก้ไข้แก้ไอนะครับ แก้หวัดคัดจมูกนะครับ เมื่อยล้านะครับ เส้นองเส้นเอ็นนวดนะครับ ดับน้ำคาวปลานะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ มีเยอะกว่านี้ครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นตัวยาหลักนะครับ สินค้าแบรนด์นะครับ ระดับโลกที่เราใช้ถูนวดกันนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ตระกูลพวกขิงนะครับผม สังเกตนะครับ ต้นใบนะครับ จะเหมือนขิงนะครับ เหมือนแม้กระทั่งเหง้านะครับ หรือว่าหัวนะครับผม บางคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ มีหลายชนิดอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นไพลแบบสีขาวก็มีนะฮะ ข้างในหัวหมายถึงเราผ่าหัวนะครับ สีขาวก็มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะ ขุดแบบสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวขุดกันเลย นี่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับผม ขอดินออกนิดนึง นี่คือลักษณะของหัวไพลนะครับ นี่ดอกนะครับ ดอกนี่ กินสดก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะรักษาไว้นานๆก็คือเอาไปตากแห้งนะครับ เก็บไว้นะครับ จะเก็บไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้น หรือว่าจะบดไว้ก็ได้นะครับ ใส่แคปซูลก็ได้นะครับ สรรพคุณอย่างที่บอกครับ มีตั้งแต่รากนะครับ เหง้าแก่หัวก็คือหัวแก่หัวอ่อนนะครับ ต้นอ่อนนะครับ หรือว่าดอกนะครับ ดอกก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ ขับลมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณกันเต็มๆเลยนะ ครับ อันนี้ก็คือลักษณะ ของหัวไพลนะครับ หรือว่าเหง้านะครับ มีนะครับสรรพคุณนะครับเขามีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ไข้แก้ไอนะครับ แก้หวัดคัดจมูกนะครับ ปวดเมื่อยนะครับ นวดนะครับ เป็นยานวดอย่างดีเลยนะครับ ถ้าใช้น้ำมันสกัดเขานะครับ หรือว่านะครับ การแพทย์นะครับผม เป็นตัวหลักเลยนะครับ เป็นตัวหลักในการทำเกี่ยวกับเรื่องนะครับ แก้ปวดเมื่อยนะครับ เส้นเอ็นเส้น ยึดนะครับ หรือว่าเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ เป็นตัวยาหลักในการเข้ายานะครับ หรือว่ายี่ห้อ พวกครีมต่างๆนะครับ ยาเหลืองหรือว่าครีมต่างๆนะครับ ที่ยี่ห้อดังๆนะครับ เขาต่อยอดนะครับ ผลิตขายทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นตัวหลักเป็นสารตั้งต้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันนะก็มีสรรพคุณเขาก็มีทั้ง ดอกนะครับ ดอก หน่ออ่อนนะครับ อันนี้คือหน่ออ่อน หน่ออ่อน หรือว่าจะเป็นเหง้าแก่นะครับ เหง้าอ่อนเหง้าแก่ รากนะครับ มีสรรพคุณทางยาทั้งนั้นนะครับ ดอกนะครับสรรพคุณก็คือ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ กินดิบได้นะครับ ผมสาธิตเลย กินดิบนะครับ กับแกงหน่อไม้เนี่ย ถ้าทางบ้านผมนะกินกับแกงหน่อไม้ได้เยี่ยมเลย หรือว่าทางแถวแถบ อีสานน่าจะรู้นะ ก็ดีเลย รสชาติเขานะครับ จะรู้สึก เย็นชื่นใจนะครับ กินแล้ว ไม่เฟื่อนไม่เผ็ด จะรู้สึกว่าเย็นนะครับ กินเข้าไปเนี่ยขึ้นจมูกเลยนะครับ ความเย็นนะครับ อันนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ หรือว่า ถ้าเอาสรรพคุณลึกๆก็คือ เขาจะใช้เนี่ย เหง้าอ่อนนะครับ หรือ พวกดอกเนี่ยนะครับ เป็นยาเย็นนะครับ ก็บำรุงทางเดินหายใจเรานะครับ ซ่อมแซมนะครับ เกี่ยวกับปอดด้วยนะครับ เมื่อปอดดีทางเดินหายใจเยี่ยมนะครับ ก็อะไรอะไรหลายอย่างดีหมดนะครับ ทั้งระบบเลือดก็ดีไปด้วยนะครับ ส่วนเหง้าแก่นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ นี่ จะออกสีเหลืองๆนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งสีเหลืองนะครับ ที่จริงมีอีกสีขาวก็มีนะครับสีดำก็มีนะครับ อันนี้ทั่วไปนะครับ ที่เห็นได้ทั่วไปคือเนี่ยสีเหลืองนะครับ ก็สรรพคุณนะครับ ถ้าเราเอาไปสกัดนะครับ เป็นน้ำมันจากน้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะครับ แก้ปวดเมื่อยนะครับ เคล็ดขัดยอกนะครับ เป็นตัวยาหลักอย่างที่ผมบอกนะฮะส่วนผสมหลักของยี่ห้อดังๆที่ เขาผลิตขายทั่วโลกนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเก็บไว้นานๆนะครับ เราก็ฝานฝานฝานนะครับ ตากแดดนะครับ บดเก็บไว้นะครับ จะได้กระปุกหรือว่าในแคปซูลก็ได้นะครับ เป็นยาใช้ภายนอกก็ได้ภายในก็ได้นะครับ รักษาจากภายในเราก็กินไปเลยนะครับ ถ้าเป็นผงนะครับ อันนี้จะแบบเข้มข้นนะครับ เรากินเหมือนชงยาหอมเนี่ยนะฮะ หรือว่าเป็นแคปซูลแล้วก็กินไปเลยครับ1แคปซูลหรือ2แคปซูลนะครับผม กินจนกว่าอาการเมื่อยปวดล้า ปวดเมื่อยล้าเราจะหายนะครับ หรือว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เขาเอาไป สำหรับพวกคนเลี้ยงไก่เนี่ยเยี่ยมเลยนะครับ รักษาหวัดไก่นะครับ เพราะมันช่วยบำรุงปอดด้วยทั้งคนทั้งไก่นะครับ วิธีกินนะครับ อันนี้ก็กินกับแกงหน่อไม้ได้นะครับ เราก็ฝานฝานออก หรือว่าเราจะเอา เง่าแก่เนี่ยนะครับ หรือว่าหัวแก่นะครับซอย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 นะครับ เพราะว่า เขาอยู่ในตระกูลขิงนะครับ ไปต้มกินก็ได้นะครับ กินแบบต้มดิบแบบสดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าตากแห้งต้มก็ได้นะครับ ช่วยนะครับสรรพคุณเหมือนกันนะครับ มันจะรู้สึกเย็นมากครับ หอมแล้วก็เย็น เขาให้ไก่ชนนะครับบดผสมอาหารนะครับ เป็นผงบดนะครับ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ กินดิบอย่างนี้ก็ได้ จะช่วยสมานแผลนะครับ แล้วก็บำรุงเรื่องทางเดินหายใจของไก่นะครับทำให้หายใจคล่องสะดวกไม่เหนื่อยง่ายนะครับ คนก็เหมือนกันครับ บำรุงปอดด้วยนะครับ เกี่ยวกับทางเดินหายใจเรานะครับ เนี่ยครับ กินได้นะครับ ไก่ชนแล้วก็ให้กินเป็น ชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้ใส่ปากไปเลยนะครับ ไก่ชน หรือว่าถ้าเป็นผงระบดผงก็คลุกกับข้าวคลุกกับอาหารให้กินนะครับ นักเล่นไก่จะรู้นะครับผม ก่อนขึ้นสังเวียนนะครับ สัก2อาทิตย์นะครับบำรุงตัวนี้เลยนะครับ หรือว่าหลังจากสังเวียนมาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยช่วยนะครับ ในการสมานแผลนะครับ ช่วยไม่ให้ไก่นะครับ เป็น หายใจสะดวกนะครับ พอตีหรือว่าสังเวียนกลับมานะครับ ไก่จะมีอาการหายใจไม่สะดวกนะใช้ตัวนี้เลยนะครับ นี่คือนะครับ คุณสมบัตินะครับ หรือว่าสรรพคุณนะครับ ระดับโลกนะครับของไพลนะครับ หรือว่าเปยนะครับ บ้านผมเรียกเปย ต้นเปย ต้นเปยนะครับ อันเนี้ยนะครับ นี่คือสรรพคุณนะครับ แล้วก็สาระนะครับของด็อกเตอร์บนดอยนะครับ นำเสนอวันนี้นะครับผม เกี่ยวกับไพลนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับ ผมจะนำเสนอเรื่องดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรอย่างเงี้ย พาไปถึงต้นตอสมุนไพรเลยนะครับผม ก็ฝากด้วยครับ กดติดตามช่องด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรครับ สวัสดีครับผม